สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะคะ เรียนออนไลน์ by ครูวินะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องที่ 14 นะคะ เป็นเรื่องสัญลักษณ์ของไฟฟ้านั่นเองค่ะ เรามาดูกันว่าสัญลักษณ์เวลาเราต่อวงจรเนี่ยมันมีการเรียกหรือว่าใช้สัญลักษณ์อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ
นี่ค่ะสำหรับเรื่องที่ 14 นะคะ ก็เป็นสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะว่าเรื่องสัญลักษณ์ไฟฟ้านะคะ จะมีไว้เพื่ออะไรค่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไฟฟ้าคืออะไรนะคะไฟฟ้าเป็นพลังงานรูปแบบหนึ่งที่เกิดจากการแยกตัวออกมาหรือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอนก็คือประจุลบนะคะและก็โปรตอนคือประจุบวกนั่นเองค่ะซึ่งเราใช้ประโยชน์นะคะในการสร้างพลังงานอื่นๆนะคะซึ่งเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานกลนะคะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานความร้อนหรือแม้กระทั่งเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้ามาเป็นพลังงานแสงนั่นเองค่ะ สำหรับนะคะพลังงานกลดูได้จากอะไรบ้างอย่างเช่นเครื่องซักผ้าค่ะ พัดลม เครื่องปั่นผลไม้หรือแม้กระทั่งปั๊มน้ำของเราซึ่งพลังงานกลก็คือพลังงานที่ใช้มอเตอร์นั่นเองค่ะ ต่อมาพลังงานให้ความร้อนนะคะซึ่งเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานความร้อนเช่นเตารีดนะคะที่ใช้รีดนะคะต่อไปก็จะเป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะและก็จะเป็นนะคะหม้อหุงข้าวนะคะ เครื่องปิ้งขนมปังและไมโครเวฟนั่นเองค่ะอันนี้คือประโยชน์ของ นะคะไฟฟ้านั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูผู้ค้นพบนะคะไฟฟ้านะคะเขาคือใครนะคะ เขาคือเทลิสนั่นเองค่ะซึ่งเขานะคะเป็นผู้ค้นพบไฟฟ้าสถิตคนแรกเลยนะคะ เมื่อย้อนไปนะคะตั้งแต่อะไรนะคะ600 ปีก่อนคริสตกาลนะคะเทลิสได้ค้นพบไฟฟ้าสถิตจากแท่งอำพันค่ะทีนี้เขาได้ข้อสังเกตว่านะคะเมื่อเขาเอาแท่งอำพันเนี่ยไปถูกับผ้าขนสัตว์ปรากฏว่านะแท่งอำพันสามารถดูดเศษไม้เล็กๆนะคะเข้าหาแท่งอำพันได้นะคะแปลว่านะประจุไฟฟ้าหรือแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนะคะจะอยู่นะคะหรือว่าจะ อยู่ในบริเวณที่เกิดการขัดถูกันของวัตถุนั่นเองค่ะเราเรียกแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นนี้ว่าไฟฟ้าสถิตนั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันคืออะไรนะคะสำหรับสัญลักษณ์ทางไฟฟ้าก็คือเครื่องหมายต่างๆที่มนุษย์เป็นผู้กำหนดขึ้นใช้สำหรับอุปกรณ์ต่างๆทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นั่นเองค่ะถ้าเราเคยเห็นแบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ของสายดินนะคะหรือแม้กระทั่งสัญลักษณ์แบบนี้นะคะถ้านักเรียนได้เรียนไปข้างหน้านักเรียนก็จะทราบนะคะว่าตรงจุดนี้มันคืออะไรนะคะตรงนี้มันคืออะไรตรงนี้มันคืออะไรเดี๋ยวเราไปเรียนพร้อมๆกันค่ะ ทีนี้เรามาดูค่ะสัญลักษณ์แทนอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ วงจรไฟฟ้ามันจะประกอบด้วยอุปกรณ์ไฟฟ้าใช่ไหมคะ เราสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ อันแรกเลยนะคะอันนี้คืออุปกรณ์ก็คือแบตเตอรี่หรือถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้านะคะเราก็จะเขียนนะคะขีดยาวกับขีดสั้นนะคะขีดยาวนักเรียนดูนะคะเดี๋ยวครูให้ดู นะคะนี่สัญลักษณ์นะคะตรงนี้นะคะซึ่งขีดยาว นะหมายความว่านะขีดยาวคือ ประจุบวกนะส่วนขีดสั้นคือประจุลบนั่นเองค่ะ ซึ่งแบบนี้นะคะเขียนแทนสัญลักษณ์ถ่านไฟฉายหรือเซลล์ไฟฟ้าค่ะซึ่งที่เห็นเป็นมีเพียงแค่1เซลล์ค่ะ ถัดมาค่ะอันนี้คือหลอดไฟฟ้าใช่ไหมคะ จะเห็นว่าเขาก็จะเขียนแทนสัญลักษณ์แบบนี้เลยค่ะนะคะขีดเส้นตรงกลมแล้วก็กากบาทแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้นะคะอันแรกสายไฟนะคะเราก็จะใช้แทนสัญลักษณ์ก็คือการขีดเส้นยาวแบบนี้นะคะเรียกว่าสายไฟนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะคะสวิตช์ไฟนะคะก็จะใช้แบบนี้นะคะรูปแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าสวิตช์ไฟกำลังเปิดนะคะเนี่ยอันนี้คือสวิตช์ไฟเปิดถ้าปิดก็คือตรงนี้จะติดอยู่ตรงนี้เป็น สวิตช์ไฟมันปิดอยู่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นออดไฟฟ้าค่ะนี่คือแทนสัญลักษณ์ของออดไฟฟ้าค่ะ ทีนี้มาดูค่ะอันนี้ครูก็จะทวนใหม่ให้นักเรียนดูอีกรอบนะคะอย่างเช่นอันแรกเซลล์ไฟฟ้า นี่คือเซลล์ไฟฟ้าแค่1เซลล์นะคะ มีขั้วบวกและขั้วลบนะคะขีดสั้นขั้วลบขีดบวกคือขั้วบวกนั่นเอง นะคะขีดสั้นขั้วลบขีดยาวขั้วบวก ข้อ2เซลล์ไฟฟ้าหรือแบตเตอรี่เหมือนกันค่ะแต่ตรงนี้ก็คือมีกี่เซลล์คะ2เซลล์ค่ะต่อ ไปนะคะ ต่อไปค่ะเมื่อกี้ครูบอกว่าหลอดไฟใช้วงกลมและกากบาทแต่จริงๆแล้วหลอดไฟใช้แบบนี้ก็ได้นะคะหยึกๆหยักๆแบบนี้ก็ได้ค่ะได้2แบบนะคะ ข้อ4ตัวที่4นะคะตัวต้านทานก็จะใช้แบบนี้ค่ะ 5 แอมมิเตอร์นะคะ ก็จะเป็นวงกลมแล้วก็เขียนตัว A นะคะ อันนี้นะคะ ก็คือวัดกระแสไฟฟ้าในวงจรนั่นเองนะคะ 6 โวลต์มิเตอร์นะคะ ก็จะเห็นว่าก็กลมๆ แต่เปลี่ยนจาก A เป็น V ก็จะเป็นโวลต์มิเตอร์นั่นเองค่ะ อันนี้เป็นการวัดความต่างศักย์ไฟฟ้านะคะ 7 มอเตอร์นะคะ ก็กลมๆ แล้วก็ตัว M ข้างในนะคะ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้านะคะ ซึ่งมอเตอร์นี้จะเปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานกลนะคะ จะเห็นว่าส่วนใหญ่จะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าที่หมุนตลอดเวลา อย่างเช่นพัดลมค่ะ หรือแม้กระทั่งเครื่องซักผ้านะคะ 8 ก็คือสวิตช์ไฟ อันนี้ใช้เปิดปิดวงจรนั่นเอง 9 คือฟิวส์แบบนี้นะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องจำได้นะคะ ซึ่งหลักๆมีไม่กี่อย่างนะคะ เท่าที่เราต้องเรียนก็คือ 1 เซลล์ไฟฟ้า หลอดไฟ แอมมิเตอร์ โวลต์มิเตอร์ มอเตอร์ และสวิตช์ไฟนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสายไฟนะคะ สายไฟก็คือขีดยาวแบบนี้เลยค่ะ ไม่ยากนะคะ อ้าวทีนี้เรามาดูงานของเรานะคะ งานที่ 14 แล้วนะคะ เรื่องสัญลักษณ์ทางไฟฟ้านะคะ ก็ให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้ค่ะ ตั้งแต่ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคง ทำด้วยตนเองนะคะ ไม่ลอกเพื่อนเนาะ ดูคลิปวิดีโอก่อนนะคะ ไม่งั้นนักเรียนก็ไม่เข้าใจนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูวิมีความรู้ให้นักเรียนเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ